เรามีไลฟ์สด กลุ่มปิดด้วยนะครับ พี่น้องอาจจะเห็นตั้งแต่อยู่เทิงฮ้านว่า ความสวยความงามเป็นแบบใด แล้วก็เห็นศิลปิน หมอลำกางฮ่มออกไปเล่น แต่ว่าบ่เห็นบรรยากาศหน้าฮ้านหน้าเวทีว่ามันเป็นแบบใด ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ เพราะว่าฝนตกในแฮงอีหลีเด้ ตอนนี้ฝนตก ฝนตกรินแซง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 แบบนี้ตลอดเลยนะครับ ไม่หยุดเลย แต่ว่าหน้าฮ้านหน้าเวที คนก็ยังบ่หนี คนก็ยังอยู่คือเก่านะครับ แล้วก็ม่วนพร้อมเด้พี่น้องครับ ไปเบิ่ง มันเหมือนกับน้ำที่ชโลมลงมาเลยนะครับ เฮ็ดให้พี่น้องแบบบ่หนีแล้วก็ม่วนพร้อม ใส่ชุดกันฝนนะ ลางคนก็ พี่น้องเบิ่งติล่ะ ฝนตกเด้เนี่ย ม่วนบ่พี่น้อง
บอกแล้วนะ ให้เจ้าจ่ายเป็นพัน นั่นเป็นเอาชายมาจ่ายเงินให้เขาใส่ เขาเอาเงินแล้ว
หมอลำกับคนเบิ่งบัดนี้พี่น้องครับ
เมียไปบ้านเอง ใจโลดเป็นเอาเรื่องเมียมารับสบายนะ
คือเราทำการแสดงได้ทุกสถานการณ์นะครับ ทุกสถานการณ์เลย เอาอยู่ แล้วก็พี่น้องแฟนเพลงนะครับ มั่นใจว่าหมอลำใจเกินร้อยแม่นฝนตกก็เล่นคือเก่านะครับ เฮาก็เลยมีแฟนคลับมาเบิ่งตอนฝนตกหลายคือเก่านะครับ นี่เนี่ย
แล้วประกาศพี่น้องนะฮะ ผู้ยืนอยู่หน้าเวทีอย่าเอามือจับเหล็กเวทีเด้อ อันตรายครับ คันไฟดูดนี่บ่รับผิดชอบเด้ อันนี้ถือว่าบอกแล้วเด้ <laughs> นะครับ พี่น้องถอยออกจักหน่อยนะครับ เพราะว่าฟ้าฝนกับระบบไฟฟ้า
ตอนนี้ฝนตกแฮงครับเด้อพี่น้องครับ เห็นปะ
ไปบ่ไปนำกันปานใดนะครับ อันตราย แล้วก็เป็นไฟฟ้า เครื่องปั่นไฟพร้อมนะครับ มันสิแฮงกว่าไฟฟ้าบ้านเฮาปกตินะครับ ฉะนั้นแล้วพี่น้องบอกกันเด้อ อย่าอยู่ใกล้เวที
ระมัดระวังตั้งแต่ไฟ
นะครับ ไฟครับ ระวังคือกันเด้อนี่ สู้ชีวิตครับ